ครับผมสวัสดีครับผมมาที่ร้าน34เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้มาดูVigoยกสูงนะครับโบ F5 นะครับ มาแก้ remap นะครับ ของเดิมเขาจะได้อยู่121นะครับ นะครับไล่ลงมานะครับ3กราฟที่เราไล่นะครับ ส่วน156นี้เป็นกราฟที่เราแก้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า boost คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราปรับเซตจูนให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเหลือลอง test ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรถยกสูง นะครับ ไฟกองโซล่าโชว์ นะครับ เหลือควันก็อยู่ประมาณนัก 30-40% นะครับก็อยู่154บวกลบไม่เกิน2บวกลบไม่เกิน5นะครับ เส้นกราฟก็จะไม่มีขยิบขยิบแล้วนะครับ อันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ร้าน34เรซซิ่งช็อปนะครับผมขอบคุณครับ